หลังจากที่ชีวาสได้ทำการปลดปล่อยซอมบี้ออกมาจากพุ่มไม้ ทันใดนั้นเองก็มีซอมบี้บอสตัวหนึ่งเสกฟ้าผ่าใส่เขา ครับเกิดก็ฟ้าผ่านี่ครับไม่ไม่ใช่ระเบิดอย่างที่ผมเข้าใจ ตอนแรกผมคิดว่ามันระเบิดนะ แต่พอมาตัดต่อดีๆนะครับ เสียงฟ้าผ่าชัดเจน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ยังคงทำบ้านกับดักซอมบี้ แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น เออชิบหายละ มันมาไงวะเนี่ย เขาก็พยายามหนีเอาตัวรอด เขารอดไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ทว่าฝูงซอมบี้ก็แห่กันมาหาเขา เขาทั้งโดนดึง โดนดีดขึ้นฟ้า และแน่นอน เขาก็โดนฟ้าผ่าตายเป็นรอบที่สอง เขายังไม่ยอมแพ้ และได้กลับมาที่บ้านดักซอมบี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อีกครั้ง และครั้งนี้เขาก็พบต้นตอของความผิดพลาดครั้งที่แล้ว เขาวางบล็อกดินพลาดไปหนึ่งบล็อก ทำให้พวกซอมบี้มันปีนขึ้นมาได้ เขาจึงซ่อมแซมบ้าน และก็ยืนดูซอมบี้โดนกับดักต่ออย่างเมามัน จนรุ่งเช้าเขาจึงรีบไปเก็บของที่มันตกจากการตายเมื่อคืน ก่อนที่เขาจะคิดว่า เราน่าจะทำบ้านดักซอมบี้เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ได้แล้วนะ กับดักที่ว่าที่แท้แล้วมันคือพืช พืชปะทะซอมบี้ใน Minecraft งั้นหรือ โอเคก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็ อย่างที่เห็นผม ทำบ้านดักซอมบี้เวอร์ชั่นสองแล้วนะครับโดยการเอากระจกมาใส่แบบนี้ แล้วก็เอา ดอกไม้นะครับ ที่เหยียบแล้วเจ็บมาใส่นะครับอันนี้เป็นดอก levitation ไม่ใช่นี้ feather blossom เนี่ย มันถ้าซอมบี้มาโดนก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะร่วงลงมาตายโอเคผมว่าเออ ฟ้าผ่ากูอีกแล้วมันอยู่แถวไหนวะเนี่ย เข้าบ้าน อาจจะเป็นเพราะเราถือขวานหรือเปล่านะครับ เข้าบ้านเข้าบ้านไม่กอดฟ้าผ่าอีกแล้ว โอเคอืมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำ บ้านดักซอม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง อย่าบอกว่าเพิ่งกลางคืนนะ เอาผมนึกว่าจะเช้าแล้วเพิ่งกลางคืนเอง โอเค จะทำบ้านดักซอมบี้เวอร์ชั่นสามนะครับส่วนเดี๋ยวของเดี๋ยวเก็บก่อนอันดับแรก ไอ iron นะครับแร่เหล็กแล้วก็ copper copper ยังเยอะนะครับโลกใบนี้ โอเคหลังจากที่ทำแบบนี้แล้วนะครับก็สงบสงบสุขขึ้นเยอะตอนแรกทำบ้านบนต้นไม้เนี่ยครับซอมบี้มันมองเห็นเรา แค่ไม่มีอะไรปิดแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับมันมองเห็นพอมันมองเห็นปั๊บมันก็เสกเราได้สาบเราได้เนี่ยอย่าง ตอนเปิดคลิปอะเด้งขึ้นฟ้าอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็ฟ้าผ่าด้วย โอเคเดี๋ยวรอเช้าเนี่ยก่อนอื่นก็เผา สิ่งของต่างๆนานาก่อนแล้วก็เก็บของไป เก็บของไปแล้วพรุ่งนี้เราจะมาทำ เขาเรียกว่ากับดักซอมบี้นี่โอเคไปนอนดีกว่า นอนบนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมก็เลยขุดลงไป <laughs> แบบนี้ แล้วก็นอนใต้พื้นดินนะครับ เย่ โอเคกับดักเราจะทำยังไงดีอืม อันดับแรกนะครับผมว่าต้องทำรั้วก่อนโอเค อ่าฮะ ต้องเคลียร์ไหมเคลียร์เถอะนะครับเคลียร์ก็น่าจะดี ของมันก็ไม่ของผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายขึ้นมานะครับเพชรสักอันผมยังไม่มีเลย หายากชิบหายมีแต่ iron กับ copper นะครับ เออโดนดึงอยู่ไหนวะ นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ ว่าแต่มันเห็นเราอ่ะมันเสกน่ะโดนดึงอีกแล้ว อย่าดึงสิโหตกใจหมด โดนดึงอีก ตรงไหนวะนู่นเหรอ น่าจะใช่นะครับนั่นไงเลือดสองหลอด ไม่ไม่ไปอ่ะดึงดึงก็ดึงไป จะทำงานจะเอ้ย มึงดึงกูดีจังเลยเนี่ย จะดึงอีกไหมน่ะดึงดึงดึงมีดึงเล็กๆมีดึงเล็กๆ เลือดมันขึ้นเองด้วยนะครับ ไอ้นี่อะไรกบโอ้โหรู้จักเขาล่มด้วยแฮะไปละไม่ให้ดึงหรอกเว้ย อ่าแผนของเรานะครับก็คือว่าจะทำกำแพงอ้อม แล้วก็เปิดให้มันเข้ามาทางเดียวนะครับ โดนดึงอีกแล้ว มึงอยู่ตั้งไกลมึงยังดึงกูได้เนี่ยนะ เฮ้ยเอาจะเอาใช่ไหม เอาเหรอฮะ โอเคมาดึงมา นี่ นี่โอ้โหโอ้โหติด winter ด้วยเหรอ โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอ้ย มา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 กูเข้าบ้านละอย่า อือ อือ โอ้ย ซอมบี้เจ้าปัญหา อือน่าดึงเลยทันที นี่ โอ้โหแล้วติด winter ด้วย นี่ เออดึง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  แม่งทำงานลำบากมากมึงมัวแต่ดึงกูอยู่เนี่ย เนี่ยดึงดึงดึงอีก ชีวิตมึงก็ดึงกูอยู่นี่แหละ อืมดึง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  ท่านผู้ชมรู้เลยไหมครับ ออกเข้าใหม่ มันไส้ เฮ้ยเดี๋ยวออกเข้าใหม่แล้วมันยังอยู่เปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ อยู่ ยังอยู่อยู่ดี เวรกรรม มึงมานี่เลยมามานี่มาทางนี้ ไม่งั้นก็เลิกดึงกูดึงกูได้แล้วไปไหนแล้ววะเอา เอาตายเหรอ ตะกี้มันบั๊กเหรอบั๊กเลือดขึ้นเองเหรอคราวนี้ตายเลย มีแบบนี้ด้วยแบบนี้ก็เฮ้ยเสียง ก็ไม่มีนะ หนุ่มกูหลอนเสียงเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอเวลาสร้างต่อแป๊บนะครับเสียเวลากับไอ้ซอมบี้บั๊กตะกี้มานานมากแล้ว โอเคทางเข้ามีเพียงทางเดียวนะครับ แล้วมันก็จะโดนกับดักของเราไปเรื่อยๆ แล้วคราวนี้ก็ปิด ยาวๆบาดมูล เยี่ยม โอเคดินสูตรอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฮึบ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  เอาละ คราวนี้เราก็จะไปปลูกกับดักกัน จัดมาตั้งแต่ทางเข้าเลย ดอกไฟด้วย โอเค นู่นตรงนึง นี่ นี่ อย่าบอกเข้ามาในบ้านแล้วนะ ไอ้ยาไอ้ยาใครยาใครยาอยู่นั่นน่ะ โอเค อ่ากับดัก เอ้ย โดน โอ้โห โดนดีด เข้าบ้านก่อน โอ้โห อืม มา เข้ามา เข้ามา <laughs> ใช้ได้ว่ะ โอเค เรายังวางกับดักไม่เสร็จนะครับ มันมาเข้ามาก่อน ถ้าเป็น สลาม สลามมาไงวะ เอ้ย โดนดึง โดนดึง ผมกลัวมันวาร์ปเข้ามาในบ้าน โอเค ไม่ให้มันไปทางนั้นก็พอ เรามากระจุกกันอยู่ทางนี้ โอเค ได้ผล ได้ผล มันต้องอ้อม แล้วมันก็จะมีทางเข้าทางเดียว เยี่ยม เยี่ยม <laughs> ใช้ได้ กับดักเราเหลืออะไรบ้าง อ่าฮะ เราเหลือเดินช้า ต้องปักเดินช้าด้วยสิลืม ไอ้นี้ก็น่าจะทำให้แปรติด อ่า เขาเรียกว่าอะไรว่า wither นะครับ สถานะ wither โอเค มา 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 สไลด์เข้าไม่ได้นะครับ <laughs> เสียงดังไปป่าวะ เดี๋ยว ลดเสียงก่อนนี่ครับ เฮ้ย วืด วืบ มีตัวหนึ่งโดนดอกว้าผม โอเค อย่า อย่ามาโผล่ข้างใต้นะ โอเค มาถึงนี่ตาย เฮ้ย อย่าบอกว่าโดนมาได้นะ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้ ตกใจ เอาเอาหายไป ลอยไปซะ ฉันจะพาเธอลอยไปซะละ โอเค ส่วนใหญ่จะเดินมาตายถึงตรงนี้เนี่ย ถึงตรงนี้แล้วก็ตายเลย ได้ผลว่ะ อยากออกไปขุดดอกวาร์ปทิกเหลือเกินนะครับ ผมกลัววาร์ปเข้าบ้านว่ะ อย่าดึงกูนะ โอเค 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 เยี่ยม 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 อ่าฮ่า ผมว่านอนแล้วก็ทำกับดักต่อวันพรุ่งนี้ดีกว่า เยี่ยม You feel tired enough to sleep. You don't feel tired. Blood moon มันไม่ให้ไม่ให้นอนใช่ไหม เยี่ยม โอเคนะครับ เราก็มาถ่างตาดูซอมบี้ตายกันเถอะเออลอยไปฉันจะพาเธอลอย เอาซัฟเฟอร์ไปเผา โอ้ถ่านเหลือก้อนเดียว ซัฟเฟอร์เผาแล้วได้ gunpowder นะครับ เราอาจจะได้เห็นโลกแห่งปืนก็ได้นะครับ โอ้โห ดูฝั่งนู้นสิ ดูใน minimap <laughs> มันไม่อ้อมมาวะ โอเค ก็ยังมีตัวอ้อมมาอยู่นะครับ หรือผมต้องทำทางเข้าให้หมดเลยวะ ดูมันล้นออกมาทางนู้นละ โอเค มันตามเสียงผมนี่เอ้ย มันตาม โอ้โห ดู minimap เรียกว่าไหลรัวๆมาเลย <laughs> โอเคมันพยายามกระโดดแฮะ ผมต้องไปล่อมันมาวะ หรือเราจะทำ กับดักไม่ใช่กับดักสิขุดพื้นไปนะครับแล้วก็แปะกระจกล่อมันมาน่าสนใจนะโอเคมันกำลังไหลมาทางนี้อยู่นะครับ มาไหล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 มาทางนี้ แม่ง blood moon นี่เยอะมากนะครับ แล้วโลกผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับแบบว่าเกิดมาวันแรกปั๊บ blood moon เลย ชิบหายมาเฮ้ยเฮ้ยมาไงอะสไลม์ เกาะสไลม์บนหัวเราเหรอ ก็ไม่นะหรือว่า blood moon สไลม์มันหล่นลงมาวะ โอเคโดดดอยๆอยู่นั่นแหละ อ่ากองทัพถือดาบมาแล้วนะครับ แล้วก็จะไปกระจุกอยู่ตรงนั้น เยี่ยม ไม่อ้อมขึ้นไปให้กูหน่อยแล้ว <laughs> เริ่มอ้อมมาแล้วนะครับเริ่มอ้อมมาแล้ว โอเคมันดีว่ะ ดูซอมบี้ตายเนี่ย โอ้เลขหนึ่งเด้งรัวๆนะครับอยู่ข้างบนนู้น แค่มีกระจกกั้นนะครับมันก็เสกมนต์สะกดอะไรพวกเราไม่ได้ละ แล้วเหตุการณ์ก็จะเป็นอย่างนี้จนไปถึงวันที่เก้าสิบนะครับ แล้ววันนั้นน่ะ มันจะขุดบล็อกได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้ามันเริ่มขุดขุดบล็อกได้ปั๊บเดี๋ยวผมจะอัดให้ดู แต่ตอนนี้เราลงไปนอนก็ไปนอนไม่ได้นะครับ ต้องรอมันอย่างเดียว มียืนหยุด หยุดยืนดูด้วยนะครับโอเคตายส่วนใหญ่เมื่อถึงนี่แล้วจะตายนะครับ อืมคือผมจะทำให้แม่งเดินอ้อมบ้านไปเลยนะครับ <laughs> เดินอ้อมบ้านเนี่ยครับ แบบนี้ก็มาไม่ถึงสิวะ โอเค อยู่ข้างหลังก็ยังเต็มอยู่เช่นเคยนะครับอือ มึงไม่ drop อะไรอย่างอื่นนอกจากเนื้อซอมบี้เลยวะเนื้อซอมบี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่กี่อย่างนี่ครับ อ่าฮะ Red Generator อืม อ่าฮะกับเนื้อเค็มเนื้อเค็มก็ต้องใช้เกลือ เกลือคือเอาน้ำมาเผาใช่ไหม โอเคอ๋อเอามาใส่หม้อนะครับอืมฮึอืมฮึ ดาบเทพๆพวกนี้ทำไงวะ Iron Wood Iron Wood คืออะไร Steel Leaf คืออะไร <laughs> คืออะไรวะเนี่ยแต่ดาบที่ผมถืออยู่ก็ตีแรงอยู่นะครับ อืมอันไหนวะ Golden Great Sword เอ่อ Copper Long Sword ใช่ไหมวะ อ่า Great Sword นะครับที่เราใช้ใช้อยู่เนี่ย โอเคฝั่งนู้นเริ่มจะตายเกลี้ยงแล้วนะครับเหลือแต่ฝั่งเนี้ยล้อมก่อนมามาทางนี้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  อ่าไหลไหลมาไหลมา ไหลมา หลังมาทางนี้แล้วโอ้โห ไม่กันละนาวนะครับคงมาไม่ถึงเราอะน่าจะตายหมด ไปทำกับดักต่อดีกว่าเย้ โอ้ ตกใจหมดสไลม์ ผมมาจากไหนวะ โอเคเรา มีสไลม์บอลแล้วเราทำเออหนืดมันมองเห็นผมได้ไงเนี่ย เสกใยใส่ซะ ดึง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 มันมองเห็นเหรอ มองเห็นได้ไงอ่ะ เอ้ยทั้งดึงทั้งใยอยู่ไหนวะ โอ้ยิง อะไรเนี่ยตัวอะไรยิงมา เออดึงสไลด์เหรอสไลด์ดึงเหรอ เวรกรรมละ โอ้ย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 ทั้งดึงทั้งกับดักเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ในโลกปกติทำไมมันไม่มีวะแล้วในโลกของผมทำไมมันมีวะ แย่แล้วนะครับแบบนี้เออดึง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  กับดัก อือฮึ โอเค อืม รำคาญมากไอ้ดึงดึงเนี่ย ผมออกไปผมจะตายเปล่าวะ โอเครู้สึกว่าจะมี วิธีฆ่ามันอยู่นะครับดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว เราก็แค่เจาะบล็อกตรงนี้ เอออย่างนี้เลยเหรอ แย่แล้ว ยิงบ้านกูบ้านกูก็พังสิอย่ายิงนะ โอเคมันไม่เห็นเรามันไม่น่าจะยิงนะ ไอ้นี่เลือดขึ้นเองนะครับ โอเค อ่ะ เออ มันใครยิงมาวะ โอเค ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะไม่ปลอดภัยอย่างมากนะครับ แย่แล้วแบบนี้เราจะฆ่ามันยังไงเนี่ย เชื่อไหมถ้าผมทุบกระจกปุ๊บมันยิงกระจกแตกแน่นะครับ หรือเราต้องเข้าแล้วออกใหม่วะ เหมือนซอมบี้ตัวนั้นไง ออกแล้วเข้าใหม่สิเข้าแล้วออกใหม่ โอเค ไม่ขึ้นแล้วนะครับอืม โอเค โอเค อ่าฮะเยี่ยม มันทำ ทำไมมันบั๊กอะไรแบบนี้วะงงชิบหาย อือหือตบแรงจังวะ อ่า อือหือ เฮ้ยดรอปดรอปพั่ว โอเคเยี่ยม ยังได้ยินเสียงกระโดดอยู่เลยอะ โอ้ ตกใจหมด โอเคไอตัวอันตรายคงจะหายหมดแล้วนะ จะเหลือแต่ลูกกระจอก โอเคนั่นมันน่าจะวันที่สิบแล้วนะครับบัตรมูลมาแล้วสไลด์มาด้วยเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้ให้มันเดินช้าๆเสร็จปั๊บให้มันติด แล้วก็ ช้าอย่างต่อเนื่องแล้วก็ติด แล้วก็ยัง ช้าอยู่อีกเออเราช้าเองเลย <laughs> เนี่ยตะกี้โดนแล้วก็ติดนี่ โอเคหายช้าละ โอ้ไอตัวช้าหมดแล้วนี่ครับอือ วางก็วางเป็นระยะระยะ เหลืออะไรอีก ดอกไม้ลอยคงใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะลอยเข้าบ้านเรา โอเค ตรงนี้ โอเคอือฮึ โอเคเดี๋ยวผมขอ อ่าตัวไปปรับปรุงบ้านทำนู่นนี่นั่นก่อนนะครับแบบว่า ใครมีไอเดียกับดักอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับมันก็น่าสนใจน่าสนุกดีนะ อีอี หรือเราจะน่ะไอเดียผุดเต็มเลยนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเจ อือตรงนี้มันโดดข้ามได้นี่หว่าวาง